กันอ่ะไม่สงสารพ่อแม่ไงวะ ไอ้เหี้ยขับรถอะขับให้มันเบาๆหน่อยเหี้ย มึงไม่เห็นใจพวกเด็กขายก๋วยเตี๋ยวไงกูเด็กขายก๋วยเตี๋ยวกูเช็ดช้อนอยู่แล้วขับบ้าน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 มาเงี้ย เออไม่เห็นใจไงกูพวกกูยังปั่นจักรยานอยู่เลย เหี้ยไม่สงสารพ่อแม่ไงวะ ไอ้เหี้ย กูยังปั่นจักรยานเลยมึงเห็นมาจักรยานข้างหน้ามันตะแกรงอ่ะกูยังปั่นงั้นอยู่เลย ไม่สงสารพ่อแม่ไง ไอ้เหี้ยพวกกูไม่ได้เยอะหรอกพวกกูน้อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยมึงเจอคนอื่นมึงเจอร้านอื่นไม่ว่าหรอกมาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวมึงเข้ามาเลยกูมีทุกเส้นเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวอะเส้นทุกเส้นอะ มึงเข้ามาเลยเจอเข้ามาเลย เออมึงก็จำกูไว้กูเต้าหู้ทองหยอดเพื่อนต้าสมิธ เข้าใจป่ะ ไอ้เหี้ยมีอะไรมึงก็ทักมาเลยเต้าหู้ทองหยอดอะ ไอ้เหี้ยมีอะไรอยากสั่งเส้นอะไรก็ทักมาไงเออสั่งอยากได้เส้นอะไรเงี้ยกูมีทุกน้ำอ่ะน้ำต้มยำน้ำใสน้ำตกอะไรกูมีหมดอ่ะ เออเข้าใจป่ะ มึงก็สั่งมาเลย ไอ้เหี้ย จำไว้กูอะต้าสมิธไอ้เหี้ยกูก็สั่งสอนพวกมึงได้แค่นี้แหละ เหี้ยหลังอย่าขับรถปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงานไอ้เหี้ยถ้า มึงขับรถปุ๊บปั๊บงานมึงหันดูหันหลังบ้างว่ามีเด็กปั่นจักรยานมาเปล่าอ่ะ เหี้ยไม่น้อยใจนี่ไม่ตลกด้วยใจป่ะ